ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำไฮไลท์คู่บอลดีๆนะครับสุดพิเศษจาก VIP เทพวิเคราะห์นะครับมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นคู่บอลของวันที่ 7 พฤษภาคมไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับโดเรสนะครับเจอกับคัมบู โดยสกอร์นะครับอยู่ที่0-1คัมบูนำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 21 ครับ คู่ที่2นะครับอูเทคนะครับเจอกับอัตเมเล่ซิตี้นะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่0-2อัตเมเล่ซิตี้นะครับนำประตูไปได้ครับ โดยยิงลูกเข้าประตูไปในนาทีที่ 26 ครับและลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 32 ครับ คู่ต่อมานะครับยองเอเจกนะครับเจอกับเดอะกราฟเซปนะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่1-0ยองเอเจกนะครับนำประตูไปได้ครับ โดยยิงลูกเข้าประตูไปในนาทีที่ 23 ครับ คู่สุดท้ายนะครับริซอแลกนะครับเจอกับ SJ Earthquake นะครับโดยสกอร์อยู่ที่1-0นะครับริซอแลกนะครับนำประตูไปได้ครับโดยยิงเข้าประตูไปนาทีที่ 43 ครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษจากเทพวิเคราะห์นะครับเพียงท่านสมัครตอนนี้จาก 899 บาท เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลดีๆสุดพิเศษแบบ VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยครับ โดยสมัครมาได้ที่แอดไลน์ @lnw888 ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะมีคู่บอลดีๆเด็ดๆนะครับมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยครับ